อย่าลืมตรวจสอบสิ่งนี้ครับถ้าไม่อยากให้ผนังบ้านท่านเกิดรอยร้าวนะครับน้ำรั่วซึมเข้ามาในบ้านหรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้ผนังถล่มได้ครับ วันนี้นะครับผมมาดูความคืบหน้างานก่ออิฐนะครับซึ่งนอกจากแนวอิฐที่ต้องถูกต้องแล้วนะครับสิ่งที่ผมซีเรียสมากนั่นก็คือเสาเอ็นทับหลังนะครับถ้าเสาคอนกรีตนะครับเปรียบเสมือนกระดูกนะครับเสาเอ็นทับหลังต่างๆก็เปรียบเสมือนเส้นเอ็นนะครับที่คอยยึดผนังให้ประสานกับตัววงกบหน้าต่างหรือตัวโครงสร้างนะครับ ลักษณะของเสาเอ็นนะครับจะทำด้วยเหล็กนะครับขนาด 6-9 มิลนะครับจำนวน2เส้นนะครับแล้วก็ทำปลอกพิเศษนะครับรัดขึ้นมานะครับทุกๆ 15-20 เซนนะครับซึ่งเสาเอ็นและคานทับหลังนะครับเป็นสิ่งจำเป็นในการก่อผนังนะครับไม่ว่าวัสดุที่ใช้จะเป็น อิฐมวลเบาอิฐแดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับล้วนก็ต้องมีคานทับหลังทั้งสิ้นครับ ตัวเสาเอ็นนะครับควรใส่ทุกมุมของผนังนะครับหรือส่วนที่เป็นบานประตูนะครับหน้าต่างนะครับช่องเปิดนะครับแล้วก็ส่วนที่มีผนังนะครับยาวมากกว่า 3 เมตรนะครับผนังที่ไม่ได้ก่อติดกับเสานะครับในส่วนของขอบช่องประตูช่องเปิดหน้าต่างก็เช่นกันนะครับต้องมีเสาเอ็นทับหลังนะครับเพื่อใช้ในการติดวงกบนะครับรวมถึงรองรับน้ำหนักผนังที่อยู่ข้างบนนะครับ ปัญหาที่จะตามมาถ้าเรา